หงส์สะดุ้งโจงเลย โครสเชื่ออาราบาเก่งมากพอจะเป็นตัวจริงให้กับทาง Real Madrid ห้า ข้อที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับทางจามาล มูเซียล่าดาวรุ่งเสือใต้ ผู้เป็นที่ต้องการของทาง Liverpool เดอะคอปมีหนาวอย่างแน่นอน บิลปูดคล็อปอาจจะชิ่ง Liverpool ซัมเมอร์หน้าก่อนจะเปิดตัวคุมทีมชาติเยอรมนี ถามคล็อปหรือยังกูรูฟันธงเบนิเตสอยากจะกลับมาคุม Liverpool กันอีกครั้ง Liverpool ได้รับเสนอชื่อชิงทีมยอดเยี่ยมออสการ์สมัยที่สอง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ที่ผมโทนี่โครสมิดฟิลด์ระดับโลกของทาง Real Madrid ออกมาพูดอย่างมั่นใจบอกว่าดาวิดอาราบา มีคุณภาพฝีเท้าสูงมากพอ จะเล่นกับทีมราชันชุดขาว หลังตกเป็นข่าวลือร่วมกันอย่างหนักในช่วงนี้ โดยเมื่อเทียบกับฟุตบอลเยอรมันที่เน้นการใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้ว ลาลิก้าสเปนใช้ความสำคัญกับเทคนิคลีลาซะมากกว่า แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องรับมือกับทุกสถานการณ์ให้ดีที่สุด โครสคนนี้ได้กล่าว ผมไม่ได้เล่นฟุตบอลกับทางอาราบามาตั้งแต่เกือบจะเจ็ดปีแล้วนะ ฉะนั้นจึงไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ จะย้ายออกจากทางบาเยิร์นมิวนิกจริงหรือไม่ หรือกำลังเจรจาต่อรองสัญญาฉบับใหม่กันแน่ ส่วนข่าวลือกับทาง Real Madrid ที่ถูกโหมกระแสมาตลอด หนึ่งถึงสอง เดือนหลังสุดนี้ ผมก็ตามอ่านข่าวจนหมดเลยนะ ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากทางสโมสรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีอะไรแน่นอนเว้นแต่ความตายภาษีและก็บาเยิร์นมิวนิกกับการผลิตยอดฝีมือออกมาสู่โลกฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทีมดังจากแคว้นบาวาเรียเนี่ยเริ่มต้นการป้องกันตำแหน่งแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในเดือนกันยายนด้วยการเอาชนะชาเก้ไป แปดต่อศูนย์ พร้อมกับที่วัยรุ่นนามมาว่าจามาลมูเซรากลายเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดของสโมสร ซึ่งทุบสถิติก่อนหน้านี้ที่ถูกสร้างเอาไว้โดยโรเกซานตาครูสวัย สิบแปด ปีนั่นเอง เขาคนนี้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งด้วยการเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้นะฮะ กับการบุกไปถล่มราซิโอถึงถิ่นด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสี่ นอกจากนี้ดาวโรดไวกระต๊อกคนนี้ยังถูกหมายตาเอาไว้โดยเหล่ายอดทีมจากทั่วทั้งยุโรป ซึ่งรวมไปถึง Liverpool ของเรา เรามาเริ่มทำความรู้จักเขาก่อนดีกว่า เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อน สองสัญชาติของมูเซล่า แม้จะใช้ชีวิตด้วยวัยเด็กในอังกฤษนะครับผม แต่ทางมูเซล่าคนนี้เกิดที่เมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมัน และก็อาศัยอยู่ที่นั่นจนกระทั่งอายุได้เจ็ดขวบ โดยการถือสองสัญชาติของเขาเนี่ยทำให้เขาเป็นตัวแทนของทั้งอังกฤษและก็เยอรมันในระดับเยาวชน แม้ว่าสองนัดของเขาสำหรับทางเยอรมันนั้นจะเป็นชุดต่ำอายุต่ำกว่า สิบหก ปี จะดูไม่โดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่นักกับการรับใช้ทรีเลออน ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้คอนเฟิร์มแล้วว่าเขาจะเลือกรับใช้ทีมชาติเยอรมันในชุดซีเนียร์ เจ้ามาข้อที่สอง อีกหนึ่งดาวรุ่งที่ chelsea พลาดปล่อยให้หลุดมือไป โดย chelsea มักจะปล่อยให้ซุปเปอร์สตาร์เลือดใหม่ออกจากสโมสรไปหลายต่อหลายคนแล้ว ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจจากนิสัยในการกว้านซื้อของเหล่าดาวรุ่งที่ดูมีแววเก็บเอาไว้กับตัวเอง โดยที่มีโอกาสให้พวกเขาได้พิสูจน์ตนเองค่อนข้างจำกัด ซึ่งโมเซล่าคนนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งรายที่แจ้งเกิดได้ในระดับเดียวกับทาง Mohamed Salah ลูกากู และก็เควินเดอบรอย หลังถูกปล่อยตัวออกไปจากแอคาเดมี่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งแข้งสังกัดบาเยิร์นมิวนิกนั้นใช้เวลาถึง แปด ปีที่ chelsea โดยเจ้าตัวย้ายมาที่แสตมฟอร์ดบริดจ์ในปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากเล่นกับทางเซาแธมป์ตันได้ไม่นาน เจ้ามาข้อที่สาม งานนี้ความคาดหวัง เมื่อเขาเซ็นสัญญากับทาง chelsea โมเซล่าคนนี้ก็ถูกส่งตัวเข้าไปที่โรงเรียนวิสกิตในไคลดอน โดยเหล่าศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้ได้แก่คารัมฮัสซันโอดอย วิกเตอร์โมเสส และก็เบอร์ทาน ฟราโอเล่ ซึ่งทุกคนได้เติบโตไปเป็นผู้เล่นระดับซีเนียร์ที่มีชื่อทั้งนั้น เจ้ามาข้อที่สี่ ทำลายสถิติเป็นว่าเล่น การเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดของทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะไม่ใช่สถิติเดียวที่ทางมูเซล่านั้นทำได้ เขายังเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของทางบาเยิร์นมิวนิกหลังจากเปิดตัวประเดิมสนามด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี และก็อีก หนึ่งร้อยสิบห้า วัน ในเกมที่สามารถเอาชนะไฟส์บวกไปได้ สามต่อหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าสถิติที่เกิดขึ้นใหม่นี้ก็เป็นผู้เล่นชาวอังกฤษนะครับที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในบอลยุโรปได้ ก็ไม่ควรถูกนำออกไปเพียงเพราะเขานั้นตัดสินใจจะลงเล่นรับใช้ทีมชาติเยอรมันในภายภาคหน้าหรอกนะ และข้อท้ายข้อที่ห้านะผม สไตล์การเล่น ด้วยส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ดูเหมือนเขาจำเป็นจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับโครงสร้างที่เรียวเล็กอันเล็กนิดเดียวนะฮะ หากต้องการที่จะลงเล่นระดับสูงสุดไปอีกอย่างยาวนาน เขาถูกยกมาเปรียบเทียบกับทางเดเลอัลลี่ในด้านรูปแบบการลงเล่น แม้ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดจะเป็นเพลย์เมคเกอร์หมายเลขสิบ แต่เขาคนนี้ก็มักจะถูกจับลงเล่นตำแหน่งเบอร์เก้าอยู่บ่อยครั้งในอดีต โดยแข้งเจ็ดปีรายนี้ถนัดเท้าขวา และก็มักจะจู่โจมคู่แข่งจากการยืนตำแหน่งด้านซ้าย และก็ตัดเข้าข้างในเพื่อทำประตูด้วยทักษะการยิงประตูที่ดูทรงพลัง โดยทางเจอร์เก้นคล็อปตกเป็นข่าวอาจจะบอกลาสโมสรฟุตบอล Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เพื่อจะคุมทีมชาติเยอรมนีแทนที่โยอาคิมเลิฟตามการรายงานจากทางบิลสื่อของเมืองเบียร์ โดยกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีรายนี้เพิ่งจะยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามาว่าเขายังไม่มีแผนการจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์เร็วๆนี้แต่อย่างใด ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตในฟอร์มการเล่นของทัพหงส์แดงทว่าบิลนั้นรายงานไปที่ทางตรงกันข้ามแม้สัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตามที โดยรายงานดังกล่าวชี้มาว่ามีโอกาสมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เดอะครอปนั้นจะบอกอาลาตำแหน่งกุนซือหงส์แดงเพื่อรับตำแหน่งนายใหญ่ทัพอินซีเล็กแทนที่โยอาคิมเลิฟหลังจบศึกฟุตบอล สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ โดยบิลนั้นยังชี้ว่าครอปเนี่ยมีแผนการจะกลับไปทำงานในบ้านเกิดโดยระบุในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นเวลาที่เหมาะสมก่อนเจ้าตัวนั้นจะเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในการคุมทีมชาติเมื่อมีนะฮะโปรแกรมยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเยอรมนีเป็นเจ้าภาพรออยู่แล้ว โดยกิเลมบาราเก้กูรูลูกหนังระดับโลกนะฮะแสดงทัศนคติเอาไว้อย่างน่าสนใจมาว่าราฟาเอล เบนิเตสยอดกุนซือชาวสเปนอยากจะกลับมารับงานคุมทีม Liverpool อีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ โดยในนี้ราฟาเอล เบนิเตสเชื่อมาว่าตนเองนั้นยังมีภารกิจบางอย่างค้างคาอยู่กับทาง Liverpool และผมมั่นใจมาว่าถ้ามีโอกาสนั่นเหรอเขาจะกลับมาสะสางมันให้เคลียร์อย่างแน่นอน สมมติว่าถ้า Liverpool ประสบปัญหาร้ายแรงจนตำแหน่งผู้จัดการทีมว่างเบนิเตสคนนี้ก็พร้อมจะเซ็นสัญญากับพวกเขาทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข แต่น่าเสียดายที่ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่กันแน่เพราะสถานการณ์ปัจจุบันของทาง Liverpool อาจจะดูเหมือนเลวร้ายมากก็จริงนะฮะแต่ทางบอร์ดบริหารและของเจ้าของสโมสรก็ยังคงรักและก็เชื่อมั่นในตัวของทางเจเก้นคล็อปเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมฉะนั้นลืมเรื่องโดนปลดกลางอากาศไปได้เลยและยิ่งพอวิเคราะห์จากภาพรวมทั้งหมดรวมถึงอนาคตต่อไปในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ผมก็จะยิ่งไม่เห็นว่าอนาคตของเขาจะหมดลงกับทาง Liverpool ได้ยังไงใครที่บอกให้ทีมเตรียมหากุนซือคนใหม่เนี่ยความคิดพวกคุณมันช่างน่าขำจริงเลยนะ โดย Liverpool ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงทีมกีฬายอดเยี่ยมแห่งปีของทาง Laureus World Sport Award เป็นสมัยที่สองแต่งานนี้อาจจะยากหน่อยเพราะคู่แข่งมีทั้งไบเยิร์นมิวนิกและก็ แอล เอ Lakers ขณะที่นักกีฬาชายยอดเยี่ยมมีชื่อโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับทางลูอิสแฮมิลตันได้ลุ้นรางวัลทรงเกียรตินี้ โดย Liverpool ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลทีมกีฬายอดเยี่ยมแห่งปีของทาง Laureus World Sport Award ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ทัพหงส์แดง Liverpool สร้างผลงานสุดยอดผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยจะประกาศผลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โดยทีมของทางกุนซือเจเก้นคล็อปนั้นมีโอกาสได้สัมผัสรางวัลทรงเกียรตินี้กันอีกครั้งหลังจากที่ปีที่แล้วพวกเขานั้นมีชื่อเข้าชิงรางวัลดังกล่าวแต่พลาดให้กับทางแอฟริกาใต้เจ้าของตำแหน่งแชมป์รักบี้เวิลด์คัพที่ได้รับการคว้ารางวัลนี้ไปครองเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามหงส์แดง Liverpool นั้นซึ่งสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีมีคู่แข่งที่สุดโหดนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกสโมสรที่คว้าทริปเปิลแชมป์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เด เอฟ เบ โพคาล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและทีม Mercedes ในศึกฟอร์มูล่าวันซึ่งทีมผู้สร้างคว้าแชมป์เป็นสถิติ เจ็ด ซีซั่นติดต่อกัน นอกจากนี้ยังมีลอสแองเจลิสเลเกอร์ทีมบาสเกตบอลที่ได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลนี้หลังจากที่พวกเขาคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ซึ่งเป็นแชมป์หนแรกของทีมนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ขณะที่ทีมรักบี้ชายอาร์เจนตินานะครับผมที่เอาชนะทีมแอลแบ็กนิวซีแลนด์เป็นครั้งแรก ส่วนรางวัลนักกีฬาชายยอดเยี่ยมที่ถูกเสนอชื่อก็ได้แก่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้ามากประสบการณ์ของทางบาเยิร์นมิวนิกกับทางเซอร์ลูอิสแฮมิลตันแชมป์โลกรถสูตรเจ็ดสมัยซึ่งปีที่แล้วเขาได้รางวัลนี้ร่วมกับทาง Lionel Messi ด้วยกันนะ ขณะที่คู่แข่งที่จะเบียดแย่งรางวัลทรงเกียรตินี้ก็จะมี เลบรอนเจมส์ซูเปอร์สตาร์ยัดห่วงจากทีม แอล เอ เรเกอร์ และก็ราฟาเอล นาดาลสุดยอดนักเทนนิสชาย ชาวสเปนิสซึ่งคว้าแชมป์เฟรนช์โอเพ่นสามสมัย และยังมีทำสถิติคว้าแชมป์แกรนด์สแลมอีก ยี่สิบ รายการ เทียบเท่ากับทางโรเจอร์เฟเดอเรอร์ร็อกเก็ตเลือดสวิตนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ